ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับชัยนาวิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเจอกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์นะครับไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ห้อง VIP บวกๆนะครับของอาจารย์เมื่อคืนนะครับใครที่ติดตามอาจารย์เคนโดที่ห้อง VIP บวกแบบส่วนตัวนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอาจารย์เคนโดให้กินเต็มนะครับบาสเตียชนะ 1-0 ครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับส่วนหน้าไมค์เมื่อคืนนะครับ2ตัวที่อาจารย์เคนโดให้ไปไม่ผ่านนะครับต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่อยากติดตามอาจารย์เคนโดนะครับ ที่กลุ่ม VIP หรือห้อง VIP บวกนะครับหรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP นะครับก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยนะครับที่อาจารย์เคนโดขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วครับหรือว่าใครจะติดตามที่หน้า Facebook นะครับก็ add friend ไปที่ Kendokoty ได้เลยนะครับอาจารย์เคนโดก็จะมาลงผลฟุตบอลแล้วก็พบปะพูดคุยกันทุกวันได้ที่นี่นะครับส่วนใครจะติดตามอาจารย์เคนโดที่แฟนเพจนะครับทีเด็ดหลังโกรายวัน V2 นะครับอาจารย์ก็จะลงตารางการแข่งขันฟุตบอลผลการแข่งขันฟุตบอลและคลิปฟุตบอลนะครับ VIP ลงให้ที่นี่ทุกวันนะครับพบปะพูดคุยกันได้ที่นี่เลยนะครับทีเด็ดหลังโกรายวัน V2 นะครับ ติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลในวันนี้นะครับจารย์เคนโดจะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปน1ตัวนะครับและศึกฟุตบอล FA ครับอังกฤษอีก1ตัวนะครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับของวันนี้ เป็นศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับพบกับเคตาเฟ่นะครับตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับลงเตะมาแล้ว21นัดชนะ13เสมอ4แพ้4ได้37เสีย19มี43คะแนนรั้งอันดับ3ของตารางขณะนี้นะครับส่วนเคตาเฟ่ทีมเยือนนะครับ ลงเตะมาแล้ว21นัดชนะ6เสมอ6แพ้9ได้17เสีย26มี24คะแนนรั้งอันดับ13ของตารางอยู่ขณะนี้นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ทุกถ้วยทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเคตาเฟ่นะครับ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ เราย้อนไปดูสัก 5 นัดนะครับ เป็นเรอัลมาดริดชนะเคตาเฟ่ 2-0 เคตาเฟ่เสมอเรอัลมาดริด 0-0 เคตาเฟ่แพ้เรอัลมาดริด 0-3 เรอัลมาดริดชนะเคตาเฟ่ 1-0 และนัดล่าสุดนะครับ เป็นเรอัลมาดริดชนะเคตาเฟ่ 6-0 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถึงแม้ว่าจะยังดูว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นัก เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดนั้น พวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 7 เกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนเคตาเฟ่นะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาต่อเนื่องเลยนะครับ เกมในลีก 10 เกมหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ต้องบุกมาเจอกับราชันชุดขาวที่ศักยภาพดูดีกว่าทุกขุมกำลังนะครับ แบบนี้วันนี้เหนื่อยแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เรอัลมาดริดนะครับเป็นต่อลูก-10นะครับ-94 ต่อกับเสียน้ำ 99 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเรอัลมาดริดไปดีกว่าครับ ด้วยศักยภาพทีมและขุมกำลังรวมถึงฟอร์มการเล่นนะครับ โดยรวมๆแล้ววันนี้ดูยังไงเคตาเฟ่ก็ไม่น่ารอดนะครับ 1 เม็ดคิดว่ามีแน่นอนครับ ต่อไปลุ้นเม็ด 2 เม็ด 3 สบายกว่ากันเยอะนะครับ จึงให้ต่อไปก่อนครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอล FA ครับนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมนะครับ เราไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านแมนยูนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนไปดูสัก 5 นัดนะครับ เป็นเวสต์แฮมชนะแมนยู 3-1 แมนยูชนะเวสต์แฮม 2-1 เวสต์แฮมชนะแมนยู 2-0 แมนยูเสมอเวสต์แฮม 1-1 และนัดล่าสุดเป็นเวสต์แฮมแพ้แมนยู 1-3 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านแมนยูผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าฟอร์มแผ่วลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะ 4 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทีมเยือนผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นนะครับ พวกเขาเก็บชัยได้ถึง 7 เกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ต้องบุกมาเจอทีมปีศาจแดงนะครับ ดูจากศักยภาพทีมแล้ว วันนี้ต้องเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้แมนยูเป็นต่อนะครับ1ลูก-5นะครับ ต่อกับ ได้น้ำ 96 นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนยูเจ้าบ้านไปดีกว่าครับ ผมว่าบทกันไปบทกันมาวันนี้นะครับ คิดว่าแมนยูน่าจะยิงผ่านเข้ารอบไปได้แน่ๆครับ บอลถ้วยใหญ่ๆแบบนี้ เอาแน่นอนครับ ต่อไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับ จึงให้ต่อไปครับคู่นี้ สรุปผล 2 ตัวนะครับ วันนี้ที่อาจารย์เคนโดให้นะครับ ก็คือให้ต่อเรอัลมาดริดและให้ต่อแมนยูไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรือแบบเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์เคนโดนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ Kendokoty 789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์เคนโดขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์แบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ช่วงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทอมาวองบอลผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะครูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ